ยำกุนเชียงเครื่องเคียงชั้นเลิศนะครับนะเดี๋ยวเรามาบอกวิธีการทอดกุนเชียงยังไงให้อร่อยยำยังไงให้เลิศมาดูกันเลยครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวเราจะหั่นเตรียมไว้ก่อนเลยนะเอา ด้านบนออกไปก่อนนะครับ วันนี้ผมใช้ทั้งหมด ห้ากิโลเลยครับ หั่นไปแบบนี้นะครับผมหั่นไป วันนี้เราจะสอนเทคนิคการทอดกุนเชียงทอดยังไงให้มันนุ่มให้มันฉ่ำให้มันอร่อยนะครับนะเดี๋ยวมาดูเทคนิคกันได้เลยครับ เรามาเตรียมแตงกวากันต่อเลยครับนะวันนี้ผมใช้แตงกวาสดๆนะครับนะสามกิโลครับตัวแตงกวานะครับนะก่อนเราจะมาหั่นแบบนี้นะครับเราก็ต้องล้างแช่น้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่หั่นเตรียมไว้เลยเดี๋ยว ตามด้วยขึ้นช่ายสี่ร้อยกรัมครับแล้วก็จะหั่นซอยเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับเวลาเราไปยำกุนเชียงของเราเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มส่งกลิ่นหอมนะตัวน้ำยำเราเนี่ยยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นเลยนี่ผักสดๆซอยไปเลยครับผมนี่ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผมนะเทคนิคการทอดกุนเชียงยังไงทอดให้มันฉ่ำให้อร่อยมาดูวิธีกันเลยครับนะเทลงกระทะได้เลยครับ นะใส่น้ำเปล่าสี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับนะเทไปเลยครับวันนี้เราจะทอดกุนเชียงด้วยน้ำเปล่านะครับผมนี่ลวนกุนเชียงกับตัวน้ำเปล่านะเป็นขั้นตอนทอดกุนเชียงแบบทอดด้วยน้ำเปล่านะวิธีการทอดด้วยน้ำเปล่าเนี่ยมันดียังไงนะเทคนิคแบบนี้เวลาทอดกุนเชียงเนี่ยตัวกุนเชียงเนี่ยมันจะเนื้อฉ่ำครับแล้วมันช่วยให้กุนเชียงเนี่ยเนื้อนุ่มขึ้นด้วยนะเราจะลวนกับน้ำเปล่าเนี่ยจนกว่าตัวน้ำเปล่าตรงเนี้ยมันจะเลยเหยแห้งออกไปจนหมดเลยก็ทอดนะครับนะจนน้ำเนี่ยลวนจนน้ำมันแห้งแล้วก็เนี่ยถ้ามันแห้งไปนะครับเราก็สามารถเติมน้ำมันนะครับนะลงไปนิดหน่อยได้นะครับนะ แบบนี้ตอนนี้เราก็ทอดจนกว่าสีมันเนี่ยมันจะแบบสวยๆแบบนี้เนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับตัวกุนเชียงน้ำตาลโตนดครึ่งกิโลครับนะถ้าใครใช้น้ำตาลปี๊บนะครับเราก็ปรับน้ำตาลลงด้วยนะครับเพราะว่าน้ำตาลปี๊บเนี่ยมันจะมีความหวานกว่าตัวน้ำตาลโตนดนะ น้ำปลาสี่ร้อยแปดสิบกรัมครับเทไปเลย น้ำมะนาวคั้นสดสามร้อยห้าสิบกรัมครับเทไปเลยครับ ครับเราก็จะละลายตัวน้ำตาลโตนดน้ำปลาน้ำมะนาวคั้นสดของเราเนี่ยละลายให้เข้ากันดีก่อนเลยครับนี่รับรองว่าสูตรน้ำยำเนี่ยรสชาติกลมกล่อม เติมพริกจินดาแดงสามร้อยกรัมนะครับนะโขกหยาบๆหรือปั่นก็ได้ครับใส่ลงไปเลยตามด้วยหอมแดงซอยหนึ่งกิโลครับใส่ไปเลยนี่คลุกเคล้าตัวหอมแดงกับตัวน้ำยำกับพริกนะครับ ให้เข้ากันดีก่อนนี่ หิวแล้วครับตอนนี้ ครับ ใส่มะนาวซีกลงไปเพิ่มสีสันนะ นี่ แบบนี้ โอ้โห กุนเชียงนะครับนะที่เราทอดเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยครับทั้งหมดห้ากิโลครับกุนเชียงของเรา แตงกวานะครับที่เราหั่นเตรียมไว้สามกิโลครับ ใส่ลงไปเลยครับสูตรนี้รับรองเข้มข้นกลมกล่อมแน่นอนครับขึ้นช่ายสี่ร้อยกรัมครับตัวนี้จะช่วยความเพิ่มความหอมของตัว ยำกุนเชียงของเราด้วยครับใส่นะครับ ผสมตัวกุนเชียงน้ำยำแซ่บๆของเราได้เลยครับโอ้ยน่ากินมากๆดูดิครับ หิวข้าวแล้วครับ เมนูนี้เหมาะสำหรับทำกินเองที่บ้านหรือว่าเอาไปทำขายสร้างอาชีพทำง่ายนะครับอร่อยด้วยครับนี่เรียบร้อยแล้วผมนะกับยำกุนเชียงแซ่บๆโอ้โหกินกับข้าวต้มข้าวสวยร้อนๆ กินเป็นกับแก้มก็ได้ครับนี่ทำมาหนึ่งถาดพอดีพอดีสำหรับใครสร้างอาชีพทำตามได้เลยครับโอ้โหน่ากินมาก ตักชิมกันดีกว่าครับนี่ข้าวสวยร้อนๆนะวันนี้เราจะกินเป็น กับข้าวนะครับนะใครจะกินเป็นกับแก้มก็ได้นี่กุนเชียงทอดแบบนี้รับรองว่าฉ่ำ ยำกุนเชียงใส่แตงกวาโอ้โห บอกเลยเมนูนี้เด็ดนะกินกับข้าวแบบว่าอร่อยมาก หิวแล้วนะครับนี่ตักชิมก่อนเนาะนี่ ชิมแบบนี้เลย อืม ยิ่งกินไปเจอแตงกวากรอบๆนะ ยิ่งอร่อยเลยครับผมกุนเชียงก็เนื้อดีนะ นี่เลย อืม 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 สุดยอด อ่าวันนี้ ยำกุนเชียงคนละสองชุดไปเลยอ่ะ อ่ะ เร็วอ่ะคนละสองชุดสองชุดไปเลยอ่ะให้น้องด้วยให้น้องด้วย
ขอบคุณค่ะ
หยิบได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเอาไปคนละสองชุดเลยสองชุดเลย ครับ
ค่ะ
เอออ่ะ
เอาไม่ไปหยิบครับ
อ่าได้เลยอ่า ทานได้อร่อยนะจ๊ะ ครับนี่นี่อ่ะนี่
อ่า
ครับ ครับนี
ขอ่ให้ร่ำรวยร่ำรวยักิจการเจริญเติบโต
คร บ ขอบคุณครับ